ผมนายพิรเมศ ตื้อตันสกุลผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 สาขาลำปาง นะวันนี้ก็จะมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนขึ้นนะฮะ เนื่องด้วยปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาด นะฮะของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลำปางนะครับ อยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้ประกอบกับจังหวัดลำปางได้มีประกาศฉบับลงวันที่ 11 ตุลาคม 2564 นะซึ่งได้มีมาตรการผ่อนคลายให้ประชาชน ทั่วไปสามารถเดินทางและก็ประกอบกิจการได้มากขึ้น นะครับฉะนั้นเพื่อเป็นการเปิดโอกาสและส่งเสริมให้ประชาชนได้เข้า มาท่องเที่ยว และพักผ่อนหย่อนใจในแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ ที่มีอยู่ของจังหวัดลำปางโดยเฉพาะยิ่งอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญของลำปางทั้งนี้ก็เป็นไปตามประกาศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะฮะฉบับลงวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 นะเรื่องยกเลิกการปิดการท่องเที่ยวประจำปีฉบับที่ 2 ขึ้น ทั้งนี้นะฮะต้องขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวนะฮะ ได้ปฏิบัติตาม มาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 และมาตรการการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติ วิถีใหม่หรือว่า New Normal ของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนซึ่งก็จะมีรายละเอียดมีข้อปฏิบัติที่นักท่องเที่ยวต้องปฏิบัติตามทั้งนี้ทั้งนั้นนะสามารถจะสอบถามข้อมูลได้ที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนหรือที่ ศูนย์บริการข้อมูลท่องเที่ยวของส่วนอุทยานแห่งชาติสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 สาขาลำปางในวันทำการทุกวันครับ
ครับสำหรับการเปิดท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ที่จะถึงนี้ ถือว่าการเป็นการเปิดการท่องเที่ยวนะครับ New Normal วิถีใหม่ต้องมีความปลอดภัยและใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเราได้มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะรองรับการท่องเที่ยวดังกล่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านของเจ้าหน้าที่นะครับ และผู้ประกอบการตอนนี้ในส่วนของเจ้าที่นะครับ เราได้ให้เจ้าที่ได้มีการฉีดวัคซีนนะครับ ป้องกันโรคโควิดแล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 95 กว่าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของผู้ประกอบการไม่ว่าเป็นร้านค้าประกอบการที่จะมาทำการนวดแผนไทยอะไรต่างๆนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวก็ได้รับการฉีดวัคซีนก็เกือบครบ 100% แล้วเช่นเดียวกัน นั้นเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของวัคซีน นะครับ ซึ่งการท่องเที่ยววิถีใหม่นะครับของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนครั้งนี้ เราต้องมีการระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด เพื่อความปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวเองและเจ้าที่เป็นอันดับแรกนะครับ เรามีมาตรการต่างๆนะครับ ก่อนที่ท่านจะมาเข้ามาท่องเที่ยวนะครับ เมื่อท่านเดินทางมาถึงนะครับ ท่านต้องแสดงตนนะครับ ในการความพร้อมในการที่ท่านต้องจองนะครับ แอปพลิเคชันที่เรียกว่า QueQ นะครับ ในสัดส่วนเราจะให้ท่านจองมาก่อนนะฮะ 70% แล้วก็จะเปิดสำหรับ Walk in แค่ 30% นะครับ เพื่อ ลดการแออัดนะครับ จากนั้นท่านต้องมาแสดงนะครับ ให้กับเจ้าที่จุดคัดกรอง ให้เห็นว่าท่านผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้ว อย่างน้อย 1 เข็มเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 14 วันนะครับ หรือถ้าท่านยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ ท่านต้องมีการแสดงนะครับว่าท่านได้ผ่านการนะครับตรวจหาเชื้อโควิดแล้วไม่ต่ำกว่า 72 ชั่วโมง ไม่ว่าเป็นวิธีการใช้ ATK นะครับ Antigen Test Kit นะครับ หรือระบบ RT-PCR นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยสำหรับตัวท่านเองและเจ้าหน้าที่และ นักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ต้องมีมาตรการตามที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้นะครับ ก็คือมาตรการ DMHTTA นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับการเว้นระยะห่าง นะครับ ระหว่างการเข้ามาท่องเที่ยวนะครับ การสวมแมสนะครับ หรือหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาที่อยู่ท่องเที่ยวนะครับ การหมั่นล้างมือนะครับ ด้วยเจลแอลกอฮอล์ตามจุดบริการที่เราได้วางไว้นะครับ แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกายนะครับ ไม่ให้เกิน 37.5 องศาเซลเซียสนะครับ เมื่อพบว่าอุณหภูมิสูงท่านก็ต้องไปตรวจ ทีที่ 2 ก็คือเทสว่าท่านมีเชื้อโควิดหรือไม่ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะ A ก็คือต้องมีการเช็คอินและเช็คเอาท์ด้วยแอปพลิเคชัน ไทยชนะนะครับผมอันนี้เป็นมาตรการต่างๆ ที่เราได้วางไว้เพื่อรอต้อนรับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวอย่างปลอดภัยและมีความสุขนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนครับผม
เข้าไปในอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะ ของเราจะเป็นการชำระผ่านทางเครื่องจำหน่ายบัตรอัตโนมัติ Kiosk ค่ะ เครื่องจำหน่ายบัตรค่าบริการอัตโนมัติ kiosk นะคะ จะรับธนบัตรใบละ 20 บาท 50 บาท 100 บาท และรับเหรียญ 10 บาท เครื่องจะทอนเงินเป็นเหรียญ 10
ณ จุดบริเวณนี้นะคะ คือลานน้ำพุร้อนของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนค่ะ ที่นี่นะคะ เราจะมีสิ่งอำนวยความสะดวก ที่ผู้พิเศษนะคะ สามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกนะคะ จะมีเส้นทางสำหรับผู้พิเศษนะคะลานน้ำพุร้อนแห่งนี้นะคะ เกิดจากรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลกนะคะ น้ำพุร้อนจะผุดขึ้นมาจากใต้ดินนะคะ มีทั้งหมดประมาณ 9 บ่อนะคะ แต่ละบ่อจะอุณหภูมิไม่เท่ากันค่ะ ในการลวกไข่ของที่นี่นะคะ เราจะใช้เวลาในการลวกประมาณ 15 นาทีค่ะ ไข่ที่ได้นะคะ ไข่แดงจะมีลักษณะแข็งนะคะ แล้วก็ไข่ขาวจะมีลักษณะเหลวค่ะ ที่นี่นะคะ เรามีการรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะจำกัดอยู่ที่ช่วงเวลาละ 100 คนต่อช่วงเวลานะคะ เมนูเด็ดของที่นี่นะคะ ก็คือยำไข่น้ำแร่ค่ะ ซึ่งหม่อมหลวงถนัดศรีสวัสดิวัฒน์นะคะ เป็นผู้คิดค้นรังสรรค์สูตรให้กับเราค่ะ มาที่นี่จะต้องไม่ลืมพลาดชิมนะคะ ค่ะ ณ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับการนวดแผนไทยของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะ ซึ่งการนวดแผนไทยของที่นี่นะคะ ก็จะได้รับหมอนวดนะคะ ที่เป็นชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณโดยรอบอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนค่ะ หมอนวดที่นี่นะคะ จะได้รับใบรับรองนะคะ จากสมาคมแพทย์แผนไทยด้วยค่ะ การนวดของที่นี่นะคะ จะจำกัด ในช่วงเวลาละ 8-10 คนนะคะ ต่อรอบนะคะ เราจะมีการกั้นนะคะ ฉากเป็นห้องๆนะคะ เพื่อที่จะสอดคล้องกับในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ ณ จุดบริเวณนี้ก็คือห้องอาบน้ำแร่ของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะ ตรงจุดบริเวณนี้นะคะ เรามีการจำกัดนักท่องเที่ยวนะคะ อยู่ที่ช่วงเวลาละ 100 คนค่ะ ที่นี่นะคะ เราจะมีการวัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็มีเจลล้างมือก่อนจะใช้บริการจะต้อง ลงทะเบียนก่อนนะคะ ค่าบริการห้องอาบน้ำแร่นะคะ ผู้ใหญ่ 50 บาทนะคะ แล้วก็เด็ก 20 บาทค่ะ ทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาตินะคะ ก็จะเป็นค่าบริการเดียวกันนะคะ ที่นี่นะคะ เรามีห้องอาบน้ำแร่แบบส่วนตัวแล้วก็แบบรวมนะคะ แต่ในระยะช่วงที่เป็นโควิดแบบนี้นะคะ เราจะเปิดให้บริการเฉพาะห้องอาบน้ำแร่แบบส่วนตัวค่ะ ค่ะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ที่นี่เรามีห้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ และมีทีมเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยอุทยานแห่งชาตินะคะ ที่ผ่านการอบรมจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ ที่มีความพร้อมนะคะ ที่จะคอยช่วยเหลือแล้วก็ดูแลนักท่องเที่ยว เมื่อเกิดเหตุได้อย่างทันท่วงทีค่ะสำหรับพื้นที่กางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะ สามารถรองรับได้กว่า 300 กว่าหลังเลยนะคะ แต่ในช่วงระยะเวลาที่เป็นโควิดแบบนี้นะคะ ของเรามีการจำกัดนะคะ พื้นที่นะคะ อยู่ที่ 150 หลังต่อคืนนะคะ ในการเช่าเต็นท์นะคะที่นี่ของเรานะคะ ถ้าใครไม่ได้เอาเต็นท์มานะคะ เรามีให้เช่านะคะ อยู่ที่หลังละ 225 บาทค่ะ แล้วก็ชุดเครื่องนอนชุดละ 60 บาทค่ะ ส่วนใครนะคะที่นำเต็นท์มานะคะ เราก็มีบริการเช่าพื้นที่กางเต็นท์นะคะ อยู่ที่คนละ 30 บาทค่ะ
อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะ มีบ้านพักสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวไว้ 10 หลังค่ะ สามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ 52 ท่านต่อคืน ส่วนอุปกรณ์ภายในบ้าน เรามีมาตรการในการป้องกันเชื้อโควิดโดยการพ่นยาฆ่าเชื้อไว้ทุกหลัง นักท่องเที่ยวสามารถมั่นใจในความปลอดภัยได้ค่ะ ภายในบ้านก็จะมีอุปกรณ์ไว้อำนวยความสะดวก อาทิเช่น ตู้เย็น ทีวี เครื่องทำน้ำอุ่น กระติกน้ำร้อน น้ำดื่ม กาแฟ ไว้บริการไว้ครบทุกหลังค่ะ
ค่ะและแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งที่น่าสนใจของเรานะคะ นั่นก็คือน้ำตกแจ้ซ้อนค่ะ โดยนักท่องเที่ยวสามารถขับรถนะคะ จากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ มาเป็นระยะทางประมาณ 600 เมตรนะคะนำมาจอดไว้ที่จุดจอดรถนะคะ และเดินเท้าเข้ามาอีกประมาณ 200 เมตรนะคะ ในบริเวณจุดจอดรถนะคะ ก็จะมีร้านค้าที่จำหน่ายสินค้าโดยคนในชุมชนนะคะ ซึ่งจะนำของที่ระลึกของฝากต่างๆนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อได้หลากหลายเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะเราก็มีบริการห้องสุขาและที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ที่อยู่ภายใต้บรรยากาศที่ร่มรื่นสุดๆไปเลยค่ะ และบริเวณทางเข้าน้ำตกแจ้ซ้อนนะคะ เราก็จะมีจุดบริการนะคะ ที่จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการนะคะ ตรวจคัดกรองตามมาตรการป้องกันโควิดค่ะ รวมถึงการรับฝากสิ่งของ และให้คำแนะนำในการท่องเที่ยวเส้นทางน้ำตกแจ้ซ้อนนะคะ น้ำตกแจ้ซ้อนจะประกอบด้วยน้ำตก 6 ชั้นนะคะ ซึ่งเกิดจากลำน้ำแม่มอนนะคะ ไหลผ่านภูมิประเทศที่แตกต่างกันค่ะ ความสวยงามและให้ความสดชื่นแก่ผู้ไปเยี่ยมชมค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือมาตรการในการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติวิถีใหม่นะคะ โดยนักท่องเที่ยวนะคะ จะต้องปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA นะคะ ก็คือการเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็การตรวจวัดอุณหภูมิ การแสดงผลตรวจโควิด -19 หรือแสดงผลการได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะคะ และเช็คอินและเช็คเอาท์แอปพลิเคชันไทยชนะค่ะ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัย เพื่อให้เราได้ท่องเที่ยวอย่างสนุกและปลอดภัยในอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนค่ะ แล้วพบกันที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนค่ะ สวัสดีค่ะ